มันตกประมาณ 57,000 เกือบ 58,000 ล้านลิตร ถ้าเราเอาลิตรหนึ่งเนี่ย ประมาณ20 บาท20 บาทมาจากไหนก็ประมาณราคาวันนี้100 US ดอลลาร์ ต่อ1บาร์เรลแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็เอาเครื่องคิดเลขเคาะไอ้100เหรียญต่อ1บาร์เรลเนี่ยก็ออกมาประมาณ20 บาทเราเอา20 บาทตัวนั้นน่ะคูณไอ้เนี่ย 57,000 กว่าเนี่ยนะครับ มันจะออกมาเป็นเงินประมาณ 1.146 ล้านล้าน ไม่ใช่พันล้านไม่ใช่หมื่นล้านไม่ใช่แสนล้านแต่ล้านล้าน ไอ้เมื่อกี้ที่เรา 45,000 เนี่ยดูเหมือนกับตัวเลขใหญ่โตนะครับคุณเอา 45,000 ตั้งหารด้วยนี่พลัวเดียว รู้ไหมครับเราได้ทั้งหมดประมาณ 3.9% ของมูลค่าของทรัพย์สิน อันนี้แหละครับเนี่ยคือการปล้นบ้านปล้นเมือง และ หลายคนก็บอกเอ๊ะสงสัยเรามันเซ่อ ใช่ไหมฮะถูกฝรั่งหลอก ถามจริงๆไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้พวกที่ไปเซ็นสัญญากับเขาไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับสูงนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจในเมืองไทยเนี่ยถามจริงๆนะมันโง่จริงหรือว่ามันแกล้งเซ่อ มันแกล้งเซ่อทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณอมรได้พูดแล้ว คุณอมรได้บอกว่าจริงๆไอ้ฝรั่งเนี่ยบริษัทน้ำมันน่ะมันจ่ายที่ไหนๆในโลกมันก็จ่ายพอๆกันแหละ เพียงแต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะมันก็จ่ายเท่ากันแต่มันจ่ายบนโต๊ะแค่ 3.9% ไอ้ที่เหลืออีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจ่ายใต้โต๊ะกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ผมคิดว่าเราต้องกลับมาพูดอันนี้คือการปล้นประชาชน ที่ท่านพูดเนี่ยอันนี้คืออทินนาทานา และอาจจะไปนำไปสู่ปานาติปาตาในที่สุด ไอ้ที่โกงไปเอาไปเนี่ยแล้วให้มา 3.9% เนี่ยมูลค่ามันเท่าไหร่ Reserve วันนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึง ก๊าซธรรมชาติเอาก๊าซธรรมชาติต่อก่อนนะครับ มีคนบอกว่าประมาณ 22 ไม่ใช่ล้านคิวบิกฟุตนะฮะไม่ใช่ล้านลูกบาศก์ฟุตนะฮะล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ถ้าสมมุติว่าเอาให้มันกว้างขึ้นมานิดนึงโอกาสจะมีนะครับ ก็ยังไม่ชัวร์นักก็ประมาณสัก 28.5 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ถามว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ผมบอก ดูนี่ เมื่อกี้ก๊าซธรรมชาติบอกว่าประมาณ20กว่าเกือบ30ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเอาค่าถัวๆแล้วกัน25ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ผมถือวิสาสะคูณ2ผมบอกไม่มีทางหรอกครับที่ฝรั่งเวลามันเจอ10แล้วบอก10มันเจอ10มันจะบอก5หรือมันอาจจะบอก3มันขุดเจอ71หลุมมันบอกว่ามันเจอ25หลุม เพราะฉะนั้นคูณ2ไม่ได้บาป นะครับเอา25คูณ2เท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมครับ50ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต50ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยลูกบาศก์ฟุต ถัวๆสัก50สตางค์ คุณเอา50สตางค์คูณเข้าไปกับ 25คูณ2 50ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตทั้งหมดทั้งสิ้นจะเป็นเงิน25ล้านล้านบาท นี่แค่แก๊ส น้ำมัน ผมใช้คำว่า C บวก C เพราะว่าอันนั้นคืออันนึงเป็นน้ำมันดิบที่เราเรียกว่าครูด อีกอันนึงมาจากบ่อแก๊สแต่เป็นของเหลวอันนั้นเราเรียกว่าคอนเดนเซตเพราะอันนั้น C บวก C คือ crude บวก condensate เขาบอกว่าประมาณใกล้ๆ200ถึง250พันล้านลิตรก็คือประมาณไม่ถึง200,000ล้าน ลิตรถึงประมาณ 250,000 ล้านลิตร เอาค่าถัวๆก็ประมาณ 225,000 ล้านลิตร เอาละครับถือวิสาสะคูณ2อีกทีหนึ่ง ก็ออกมาเป็น 450,000 ล้านลิตร เอาลิตรละ20บาทคูณเข้าไป เท่ากับเป็นเงิน9ล้านล้านบาท เอา9ล้านล้านบาท บวกกับ25ล้านล้านบาทของแก๊ส คิดเป็นเงิน34ล้าน ล้าน บาท ถ้าท่านยังนึกไม่ออกว่า34ล้านล้านบาทใหญ่แค่ไหน ก็เขียนเลข3 4และ0อีก12ตัว ถ้ายังนึกไม่ออกว่าใหญ่แค่ไหน พอเทียบกับ GDP ขนาดเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้เท่ากับ10ล้านล้านบาท หมายความว่าพวกเราที่นั่งอยู่นี่ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง 65 ล้านคน ทำงาน 365 วัน เราจะได้เงินทั้งหมดทั้งสิ้น 10 ล้านล้านบาทอันนี้แปลว่าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร3 ปีครึ่งก็ยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเมืองไทยไม่ได้อัตคัดขัดสน แท้จริงเรามั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ เงินขนาดนี้เนี่ย ท่านทราบไหมว่า ทหาร มาด้วยประชากรเอา34ล้านล้านบาทตั้ง หารด้วยจำนวนประชากร65ล้านคน เอาเป็น68แล้วกันเลขกลมๆท่านจะได้เงินต่อหัวประชากรเท่ากับ 500,000 บาทต่อหัว แปลว่าเราควรจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าวันนี้ 500,000 บาท หนึ่งครอบครัวมีคน 6-7 คน ควรจะมีเงินในลิ้นชักที่บ้าน 3-4 ล้านล้านบาท นี่มหาศาล และอันนี้แค่น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ อันนี้เรายังไม่ได้รวมทองคำยังไม่ได้รวมทองแดงซึ่งมักจะมากับทองคำยังไม่ได้รวมเงินซึ่งมักจะมากับทองคำยังไม่ได้รวมดีบุกยังไม่ได้รวมสังกะสียังไม่ได้รวมโพแทสและแท้จริงเรามีเพชร อยู่ที่พังงา จำนวนมหาศาลซึ่งคำนวณแล้วน่าจะขนาดที่จะสามารถเซ็นเช็ค ใบเดียวแล้วก็ปลดหนี้สาธารณะทั้งหมดที่ประเทศมี เรามีเงินเป็นหลายสิบล้านล้านบาท ผมถามท่านว่าทำไมยังมีเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยก ทำไม ยังต้อง ปากกัดตีนถีบ หาเช้ากินค่ำ ทำไมคนต่างจังหวัดยังต้องส่งลูกชายไปขายแรงงาน ในเมืองใหญ่และกทม และส่งลูกสาวไปขายอะไรก็ไม่รู้ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเงินจำนวนหลายสิบล้านล้านบาทไม่เคยถึงกระเป๋าของประชาชนคนไทยเลย มันอยู่ในกระเป๋าของโจรปล้นชาติไม่กี่ตระกูล มันอยู่ในกระเป๋าของผู้มีอำนาจทางการเมืองไม่กี่ตระกูล ท่านฟังอาจารย์ภมรก็สะใจทักษิณชินวัตรคงเลวชาติชั่ว รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณนี่มันคงงาบไปเยอะ แต่ผมบอกท่านได้ว่า ก็จริงอยู่ปตท.เมื่อปี 2544 ขายไป ทักษิณฟาดไปเป็นแสนแสนล้าน แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านก็คือว่า ท่านรู้ไหมการขายปตท.ปี 44 ใครเป็นคนชงลูก พรรคประชาธิปัตย์เป็นคนชงลูก เพราะฉะนั้นพูดประโยคเดียว ถ้าแฟนคลับประชาธิปัตย์ฟังแล้วขัด